มื้อเช้าสำคัญนะทุกคน ไม่มีอะไรมาทำร้ายเราหรอก มีแค่ตาชั่งเท่านั้นแหละที่ทำร้ายเรา รสชาติดีเปิดมานมนานนะฮะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vitamin U นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สุราษฎร์ธานีจ้า เป็นการเที่ยวแบบ New Normal ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ท่ามกลางโควิด ควิดทุกที่ทั่วไทยดอก ก็คือแบบไปทั่วแล้ว <laughs> ก็คือเป็นอาหารเช้าที่ไม่เช้าแล้ว ก็คือเกือบเที่ยงแล้วนะทุกคน เออสิบโมง แต่อาหารก็คือดี ตรงนี้ดีอย่างหนึ่งก็คือว่าสถานที่เขาก็คือว่าไม่ค่อยไอ้นี่มากมายเท่าไหร่นะเวียนหัวไหม ถ้าเวียนหัวก็อยู่ด้วยกันก่อน ดมยาหม่องอะไรกันด้วยกันไปนะฮะ สวัสดีจ้า อันนี้มากับหลาน ค่อนข้างโปร่งนะ เจ็กบัก แล้วก็เขาบอกว่าที่เนี่ยก็คือรสชาติดี เปิดมานมนานนะฮะ มา มาลองชิมกันนะครับ เริ่มต้นกันด้วยไข่ตุ๋น คว่ำไหม คว่ำไหมให้ทาย คว่ำไหม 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 คว่ำ โอเค น้องมีความดึงเนอะทุกคนเนอะ ต้องพูดเสียงดังลืมเอาไมค์มา healthy อย่างเราก็คือต้องเป็นเบคอน นี่ อืม ความอร่อยนี้คือเป็นอร่อยจากวัตถุดิบ เอ็ม เอส จี วะ <laughs> ปกติตื่นเช้าแบบนี้ปะ
ปกติก็ตื่น
ใช่เปล่า
แต่แค่ไม่ได้ออกมากินอะไรแบบนี้ไง
ใช่เปล่า
ตื่นแล้วก็กินข้าวบ้าน
ไข่เยี่ยวม้า เขาเอาเยี่ยวม้ามาทำจริงปะไม่ใช่
ใช่เยี่ยวหมา
ใช่ใช่ไหม ก็คือกินเยี่ยวม้าแหละ
เชื่อเหรอ
ไม่อันนี้
อ่า <laughs>
ตอนโควิดใหม่ๆก็คือแบบผอมมากออกกำลังกายอยู่บ้าน
ต้องแข็งแรงตลอดเวลา
เป็นสายไอดอลไงหน้าท้องต้องแบน
เบเบ้ปะ
เน่ๆ หน้าท้องแบน พอออกกำลังกายกูก็ออกกำลังกายตาม แต่พอหลังจากนั้นก็คือตึม คอนเทนต์เลยนักหนาใช่ไหม
ไม่เข้าใจ เพราะว่าชอบดูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม ปกติอะ
แต่แบบเอออยากกินอ่ะ
ยิ่งดึกๆแล้วอะเลยสี่ทุ่มไปแล้วอะจะชอบดูช่องที่แบบกินโชว์แล้วไม่พูดที่อะไรเลยอะ
เนาะ จริงก็คือเหมือนกับว่าแบบ
กินอะไรก็อร่อย
กินเออกินอะไรก็อร่อย
แล้วท้องก็ร้องโคคาโคคา
มาม่าจ้ะ ดีไหม
มื้อเช้าสำคัญนะทุกคน อืม ไม่มีอะไรมาทำร้ายเราหรอกมีแค่ตาชั่งเท่านั้นแหละที่ทำร้ายเรา เวลามาเที่ยวแบบเนี้ย แอล พ่นๆไป แมสมีก็ใส่ไปใครมีเฟซชิล กาดให้สูงเลย เลยกำแพงเมืองจีนไปเลยลูก